โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับคนดูพี่ก็จะมาสอนคนดูตั้งไอวอลนะครับ ตั้งยังไงให้เร็วนะครับคนดูก็มาดูกันนะครับคนดูพี่จะทำได้เร็วแค่ไหนกันนะครับ อันนี้พี่ก็จะสร้างห้องนะครับคนดู อีกคนก็แฟนพี่นะครับ ไปครับคนดู มามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ พี่ตั้งไอวอลของพี่นะ พี่จะลากแล้วก็กดไอวอลแล้วก็กดวางนะครับ ช้าๆนะ นี่คือช้าๆนะครับคุณดู อันนี้ก็จะตั้งแบบพี่นะเร็วๆนะครับ แค่กดไอวอลให้เร็วนะคนดู ลากแล้วก็กดไอวอลลากแล้วกดไอวอลนะ มันก็จะเร็วแบบนี้นะครับ เวลาเราเจอคนอ่ะจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ มาคนดูเดี๋ยวพี่จะดวลกับแฟนพี่นะครับ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ คนดูดูนะครับ มา มาครับมาดูเริ่ม นี่ แล้วก็พยายามอย่าลุกนะครับนะเห็นไหมอันนี้คนดูต้องไปแก้นะครับโลกๆนะครับคนดู พี่ก็แก้ให้ไม่ได้นะนะนะคนดูเห็นปะครับ เราตั้งเร็วเกินไปวอลก็ตั้งช้านะ อันนี้ก็เป็นกับเน็ตพี่หรือว่าอะไรพี่ก็ไม่เข้าใจนะครับคนดู นี่แกล้งเฉลยนะครับ ปล่อยให้วงบีบตายเลย ไปครับมาดู ไปดูอีกวินหนึ่งกันเลยนะครับ มาวินนี้พี่ก็จะเล่นซองนะ มาก็ตั้งโชว์ไปก่อนเลย เร็วๆนะครับ นี่ ตั้งกระโดดถอยหลังด้วยนะครับ แล้วแต่เราจะชอบนะ นี่ คือเราแค่ไปฝึกในห้องสี่วิสี่สร้างกับเพื่อนสินะครับคุณดูเมงก็ไปหาเล่นไฮไลท์นะครับ ก็จะไวขึ้นมานิดนึง ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่แบบเราลากขึ้นนะ แล้วก็ไอวอลเนี่ย อย่างเงี้ยคนดูเห็นปะก็แค่เพิ่มเลเวลให้มันไวขึ้นนะครับ ทำให้เร็วขึ้นนะ ก็จะตั้งไอวอลเร็วนะครับ ส่วนนั่งตั้งไอวอลนะคนดู มา นี่ แล้วกดประมาณลากขึ้นแล้วก็ไอวอลแล้วก็กดนั่งวางนะ ลากขึ้นไอวอลนั่งวาง ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เร็วๆนะคนดูก็ประมาณนี้นะครับคนดู ลากขึ้นแล้วก็ไอวอลแล้วก็กดวางนะทำให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้ชินคนดูต้องปรับปุ่มให้ชินมือนะครับเนี่ยเนี่ย เห็นปะเนี่ย เนี่ยเห็นปะ ง่ายๆนะครับมันดู เนี่ย ไม่ได้ยากนะครับมันดู ก็เร็วขึ้นแล้วนะ มา เดี๋ยว มาเนี่ยเห็นปะ คนดูครับในมุมมองของเราจะเร็วประมาณนี้แต่มุมมองคนดูดูเราเร็วมากนะครับ นี่นะครับมันดูสไตล์การตั้งไอวอลของพี่นะครับ พี่ตั้งไอวอลก็ลากไอวอลแล้วก็วางแล้วก็สะบัดหน้าจอนะครับมันดู และพี่ก็ จะไปดันแต้มให้คนดูด้วยนะครับเกมนี้นะมาแล้วก็ดวลกับแฟนอีกสักรอบหนึ่งนะครับคุณดู เรียบร้อยครับคุณดูเป็นไงกันบ้างครับใครว่าเร็วก็คอมเมนต์กันด้วยครับคุณดูไปรับชมคลิปดันแรงกันเลยนะครับ โอเคครับคุณดูมาเราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม มีตี้ลงกับเราด้วยนะครับตรงนี้นะครับสวยเลยโทก้อน โทก้อนสวยเลยมีสองควงด้วย เอาข้างล่างมีตัว อุ้ย นี่ไง มาเพื่อนเพื่อนเข้าเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน สี่หนึ่งไม่ถือว่าลุมเพื่อน จัดมัน กับเพื่อนมีตีน วิวิเพื่อนดาว ไปว่ะเพื่อนซัดมันสวยหมดตี ตีแล้วก็ตึงเหมือนกันนะครับ ไม่ชุบครับเก็บของดีกว่าเพื่อนเราชุบ
Thanks.
การยิงโทก้อนตั้งไอวอลก็เหมือนกันนะครับคุณดู ไม่น่ามีคนแล้วนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่เล่นดีกว่านะครับคุณดู ของก็ฟูอันดับหนึ่งแล้วเอ้ยข้างล่างมีตัว ขึ้นมาปะเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาเฮ้ยมันขึ้นมา ไม่รอดแน่ตัวนี้บอกเลย ไม่รอดแกไม่รอดแน่เอ้า นี่ไง เรียบร้อย คิวฟรี มาไงเด็กหลง เด็กหลงเราอะ ทีหลังอะแยกเพื่อนมาด้วยนะ คนเดียวยิงไม่มันนะ แล้วข้างล่างตรงนี้เขาน่าจะฟาร์มหมดเลยนะครับคุณดู เกมนี้สุ่มมานะครับคุณดู ไม่ได้เล่นกับแฟนนะ ใครอยากให้พี่สอนกระโดดยิงหัว เอ็ม แปด นะครับคุณดู ก็ ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับคุณดูแล้วก็กดแชร์นะครับกดไลค์ให้ถึงร้อยไลค์นะครับคุณดู พี่จะมาสอนกระโดดยิงหัว เอ็ม แปด นะครับเดี๋ยวคนทดลองก็เอาแฟนพี่มาทดลองนะครับคุณดู โอ้โหคนดู วิ่งมาหลายเมืองมากยังไม่เจอคนเฮ้ย มีคนดีดไป มีคนดีดไป เฮ้ยมีเพื่อนด้วย เฮ้ย หลังเข้า โอ้คนดูแย่มากเมื่อกี้นะเป้าไม่ล็อก แล้วตรงนี้ว่าไงเป็นตี้เลยปะเนี่ย แอบแอบตรงนี้ก่อนนะครับคนดูอย่าใจร้อนออกเล่นข้างนอกนะครับ เพราะว่าทางเดินทางหนีเรามีเยอะนะ ยังไงดีคนดู จังหวะนี้แหละคนดู จังหวะที่เราจะหนีนะครับ จังหวะนี้แหละ ดูก่อน ไม่มีแล้วหนีเลยครับคนดู หนีไปจากตรงนี้ตรงนี้คนเยอะ เราจะยังไม่บวกตอนต้นเกมกลัวลบนะครับ หนีมาตรงนี้มีคนไหมเอ่ย มีคนไหมเอ่ย ไม่มีนะครับตรงนี้รอด เพราะว่า เราเจอ ลุมยังไงเราก็ไม่ไหวนะครับคุณดู เดี๋ยวนี้ skill แต่ละคนมีแต่ตัวถึกๆทั้งนั้นที่พี่เล่นเจอนะครับคุณดู ยิงหัวเข้าไปถึงสามเมตรยังไม่แตกนะ เอาแล้วคนเรียบร้อยกระโดดยิงหัวช่ำๆไปเลย คมคมคมกิบคมกิบเหมือนมีดเลยนะครับ ใครว่า เอ็ม แปด โดน nerf นะมันไม่ได้ nerf นะครับแรงเหมือนเดิม พูดแต่พูดนะ scope scope ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเจอคนนะคุณดู อุ้ย หลังเข้า อ้าวไอ้กำทองกำทองมืออ้าว เฮ้ย เฮ้ยลนบ่เนี่ยลนบ่เนี่ย ไอ้หนุ่มคนนี้เราใจร้อนลนนะ น่าจะลนนะครับคุณดู เห็นซองยาวดีกว่าอัพสาม เขาน่าจะลนนะครับหนูกดนอนเฉยเลย สงสัยกลัว กลัวพี่นะ ใส่กำทองมากลัวพี่ อือหือ ดีๆเลย ของฟู สองศพนี่ก็ฟูเลยนะครับ มีชิปด้วยสามอัน เฮ้ย ข้างหลังมีชุบกัน ตีหนุ่มกล้ามทองวะเนี่ย เฮ้ย แล้วเพื่อนเราโดนล่าด้วย อ้าว เบอร์สองออกอีก โอ้โห คนดู เนี่ยนะครับ สุ่มมาก็เจอแบบนี้นะ ใครที่สุ่มมาเจอเหมือนเหมือนพี่ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วย บอกเลยว่าตัวนี้ไม่รอดหมดตีแน่เลย เรียบร้อยหมดตี
Capturing the revival point.
จริงๆด้วย คนที่ยืนวงนะคนดูส่วนมากก็คนเหลือคนเดียวไม่ก็เหลือสองคนนะครับ ที่เขาจะยืนวงกันนะ เพราะว่าเขาเสี่ยงนะครับคนดู ถ้าเขาเสี่ยงปุ๊บ โอกาสที่เขาเสี่ยงแล้วเขาชุบทันนะครับดูเขาจะได้เพื่อนมาสามแลกหนึ่งนะ ถือว่าคุ้มนะครับดู แล้วก็ไปเหยียบเหรียญให้กันนะ สามคนลงสามที่นะครับ เหยียบเหรียญก็ได้หกร้อยเขาชุบกันได้นะครับ นี่นะดูเล่นเป็นทีมมันเล่นง่าย แต่ถ้าเล่นแบบสุ่มไปก็จะเล่นยากหน่อย บางคนเขาก็เล่นเก่งบ้างไม่เก่งบ้างเราก็ต้องรู้นะครับดู เราต้องทำใจนะจุดตรงนี้ และส่วนใครที่ชีซีแรงหรือว่าอยากเก็บแต้มนะก็หาเพื่อนไป เล่นนะครับ
Head there.
คนที่รู้ใจกันก็เข้าเข้มแคมแคมบ้านไปนะครับดู แล้วไปบวกเอาท้ายวงนะ เอาแล้วเพื่อนเราโดนเบอร์สาม โอ้โห มัวแต่หนีคนยังไม่ได้โชว์สเต็ป ไอ้วอลวายให้คนดูดูเลย ข้างบนนี่แหละมา อ่ะข้างบนเลยแล้วกันนะคนดู แตกก็คือแตกนะเพียวๆเลย โอ้โห ติดไปเม็ดเดียวเองคนดู เขากดโคโน่ทันนะ แล้วบวกกันอย่างนี้มือที่สามต้องมาแล้ว เอาสวย ดาวอีกหนึ่ง
Hit 'em with thrill of battle.
ไปไหนแล้วคนดู เฮ้ย ข้างหน้า นี่ไง นี่ไง เก็บแย่ดูไอวอลหมดพอดี อุ้ยรถมีตี้ใหม่มาด้วย ข้อดีข้อเสียมีนะครับมันดูการตั้งไอวอลไวนะ ข้อดีก็มันทำให้เราเล่นแบบดูเท่นะครับ ดูเทพนะครับ ข้อเสียนะไอวอลหมดไวนะครับ อย่าหาทำนะ <laughs> แบบนี้อย่าหาทำนะดู แล้วเพื่อนเรา
Go for the arsenal.
ไหวเปล่าเบอร์สี่ เฮ้ย เฮ้ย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 พี่โดนอะไรวะเนี่ย ไปกันเด้อ ห้าคิวเลยนะครับ แล้วข้างหน้ามีคนชุบกันด้วย
I need med kit. วางประตูวาร์ปแล้ว
เพื่อนวาร์ปมาเพื่อนวิ่งทำไมเบอร์สามวิ่งทำไม เฮ้ย แย่แล้วคนดู เพื่อนมาช่วยเพื่อนเพื่อนมาช่วยด่วนเพื่อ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 นมามามาเพื่อนเพื่อนช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้โห
Hit 'em with thrill of battle.
เพื่อนเราก็ช้ามากสวยเพื่อนทำดี มีรางวัลให้ เว้ย โอ้โห โอ้โหดูตัวนี้ไอตัวที่ยิงตอนนั้นแรกๆอ่ะเฮ้ย หลอนแล้วหลอนไปหมดแล้ว ไอตัวนี้คุณดูพี่สับลูกซองเป็นทั้งหมดแม็กนะ ไม่แตกอัพสาม ลูกซองพี่ก็เวลเวลหกแล้ว เฮ้ยทำเป็นเล่นไม่เล่นแล้วซองยาวเล่นซองควงดีกว่า ซองควงดีกว่า เห็นไหมครับคนดูก็ประมาณนี้เลยนะการตั้งไอวอล ไม่ไหวเอา เล่นแทนเพื่อนนะคนดู น่าจะเจอคนเก่งเขาเล่นให้เพื่อน นี่มาดีมาสู้กัน
Thanks.
เอสมันก็ตั้งไอวอลคุมเหมือนกันว่ะ ของพวกนี้ฝึกกันได้นะครับคนดู มา มาไม่ตั้งละเพื่อนเยอะไม่ตั้งละมา โอ้ยิงไม่โดนเลย นี่ไง
Wipe out.
อืมเป็นไงล่ะจุกไปจุกมาหมดตี แปดคิวแล้วครับคุณดู เหลือสิบสี่คน แต่เพื่อนเบอร์สองเราออกนะเสียดายมากนะ ถ้าเขาอยู่กับเราน่าจะแบบ ได้แชมป์ง่ายนะครับ วงเล็กแค่นี้อย่าวิ่งมั่วนะครับดูพี่เอ้ยข้างหน้ามีตัวโดดไหม สวย วงเล็กๆอย่างนี้อย่าวิ่งมั่วลงเขาก็อย่าลงแบบตรงๆนะครับอันตรายนานพูดไม่ขัดคำเพื่อน
Skill on cooldown.
โอ้เพื่อนโดน เนี่ยเห็นปะจะเป็นเหมือนเพื่อนนะครับมันดูวงมันเล็กแล้วมันเหลืออย่างเงี้ยเพราะไงเขาก็แคมป์ดักดักกันนะครับก็จบนะ เราชุบได้ไหมเนี่ย วงแค่เนี้ย เฮ้ยไม่ดาว
Help me.
โอ้ข้างในก็มีตัวด้วย เนี่ยเห็นปะ เฮ้ย มันมีทุกบ้านเลยนะคุณดู ไปชุบไม่ได้นะ วงแค่นี้เล่นไม่ต้องประมาทนะอยู่เล่นอยู่ที่เดียวนะครับ เนี่ยถ้าเราเล่นบ้านหลังนี้เราก็เล่นแต่บ้านหลังนี้นะ ดูดูเฮ้ย มีตัว เป้งเป้ง เป้งเป้งโอ้โห ซองเบามากนะ สี่เมตรถึงแตกนะครับ ของยังเยอะเลยพี่ตอนนี้โฟแล้วนะ โหลูกระเบิดยังเยอะ ยาใหญ่สิบเอ็ดกล่อง เวอร์เยอะจัด นี่ตรงนี้ เล่นบ้านนี้ได้นะคนดู เอา เฮ้ยมา เฮ้ยคนดูไม่ขึ้นหัวได้ไงอ่ะ อืม มา อ้าว เจ็บมาก เอาเจ็บมาก อยากจะบ้าคนดูยิงตั้งหลายเม็ดเข้าหัวไปด้วยยังไม่แตก โอ้ เกม Free Fire จะทำกันอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน เว้ยคนดูเห็นเหมือนพี่ปะ ยิงเข้าหัวไปด้วยทั้งสามเม็ด โอ้โห ห้าเม็ดถึงแตก
Stay alert.
อุ้ยซ้ายมีตัว อ้าว นี่ไง จังหวะใน snap ได้คุณดู snap เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องปุดออกไปหมดนะ ซื้อของช้อปปิ้ง มาดูเหลืออยู่ สี่คนมาดูกันว่าเอ้ยข้างหน้ามีตัว เอ้า อะไร อะไร นี่ไงหัวแตกเม็ดเดียวกับบานโยก เหลือหนึ่งนะครับคุณดูอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูนึกว่าแตกครับคุณดู มาปึ๊บ เป้ง เป้งเป้งเรียบร้อย เป็นไงกันบ้างครับคุณดูใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับดูให้สอนตั้งไอวอลก็ทำให้แล้วนะครับ เจอกันใหม่นะครับคุณดู อี พี หน้าครับจะทำคลิปแบบไหนก็ฝากรับชมคลิปกันต่อไปนะครับคุณดู ก็ ไปเจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ